สวัสดีครับ มาชมกับคลิปต่อไปครับ วันนี้จะมาล้างรถ พร้อมจอดครับหน้าฝนแล้ว ถึงเวลาที่ต้องจอด มาชมการล้างรถครับ เตรียมจอด คลิปนี้ก็มาดูล้างรถนะครับ ทำความสะอาดรถเรียบร้อย
เฟซตัวนี้บอกไป
เพื่อจะไม่ยุ่งยากครับตอนจอด มันถึงจะไม่เกิดสนิม
เฟซนั่นบอกว่า
ดูไปเรื่อยๆครับ ดูรถ ดูครับเอ็มเปิดฝากระโปรงเครื่องแล้ว ดูครับดู เครื่องนี้ คลิกเลยนะนี่ไม่ไม่มีเยิ้มเลยนะครับ ดูแลรักษาดีมาก กอง กองมาแต่บริษัทเลยนะครับ ท่อท่อท่อเสียเลดล้อล้อนี่ไม่เคยลง ไม่เคย ลงตมเลยนะครับเนี่ยแจ๋วมาก
เคยลงฟันเคยลงฟันหน้ายังไม่ฟันหน้า
ไม่เคยไปปั่นนาเลยนะครับเนี่ยเพราะเครื่องปั่นไม่มี <laughs> มันลงไม่ได้ครับมันหนักเกิน เปลืองน้ำมัน ไม่คุ้มครับไม่คุ้ม ถ้าจะเล่นเล่นพวกสามสิบหก สี่สิบไปอย่างนี้ครับ ปั่นนาพวกนี้ไว้เกรดดิน พวกกับพวกหกล้อ สบายครับบอกเลยสามครั้งนี่เรียบเลย แรงมากคันนี้ ทน อึด
ใช้ เอ็ม ห้าพัน
เอ็ม ห้าพัน ครับคันนี้ยางนี่เปลี่ยนรอบที่สองแล้วครับ ครับสีเดิมบาง ไม่เคยทำสีนะครับ เครื่องยนต์ก็สี่สูบครับ ยี่สิบสี่ บี ดับเบิลยู ตามบ้านๆเขาเรียกว่าห้าสิบแรงนะครับเนี่ย ออกจากชัยศิริแท็กเตอร์ครับขอนแก่น ดูครับหม้อแบตหม้อแบตแห้ง กอง นี่ครับที่ดันท้ายรถ รถดำครับ โอ้หนานะนี่ หนามาก ประมาณนิ้วได้นะนี่เหล็กหนึ่ง ความหนานี่นิ้วหนึ่ง ไฟอะไรก็ออกหมดครับ ไฟตา นะครับผ่านหน้า ผ่านดันดิน กว้างมาก บรรยากาศก็ฝนจะตกแล้วครับ อากาศครึ้มๆฝนจะตก พามาชมภายในครับ ครับ นะครับติดมูลี่ หัวคันนี้สวยมากครับ ไม่มีรอย ขีดข่วนที่ นั่นเลยครับ หัว ครับมี ครบครับครบทุกอย่าง นี่ก็เจลม นะครับหน้าปัด หน้าปัดนี่ยังใสๆครับขึ้น ไฟนี่โชว์ ตอนตอนเปิดสวิตช์ครับสวิตช์ออนโชว์ปกติ สวิตช์ไฟเบรกมือก็ตอนที่ยกเบรกมือขึ้นครับปิด เกียร์นี่มีห้าเกียร์ครับ ห้าเกียร์เดินหน้าหกเกียร์ถอยหลัง นะครับที่ดำ สายดำ คลัตช์ลมครับคันนี้คลัตช์ลมเบรกทิฟฟี่ นี่มีมีเครื่องเสียงครับ ประตูนี่ไฟฟ้านะครับเนี่ย ประตูกระจกไฟฟ้า แอร์นะครับคันนี้แอร์แอร์เย็น เพลงเพราะ คันนี้เป็นหัวนอกครับ ไม่เคยผลิตในไทย ก็ใช้ต่อมือมาครับ ใช้งานน้อย เลยซื้อมาต่อใช้ ประกอบไทยครับแต่ว่าหัวคัสซีเป็นของนอก นะครับ สเปคเครื่องก็ หก เอช เอช หนึ่ง ครับขีดสอง ปั๊มนี่ขีดสองนะครับ สิบสองวาล์ว มีช็อปเบรกด้วย ไดสตาร์ทลูกใหญ่เบลอ นี่คือเกียร์นะครับเป็นห้าเกียร์ อนาคตมีเงินว่าจะเปลี่ยนหกเกียร์อยู่ครับ นั่นก็เจ็ดเกียร์ เพลากลาง ปั๊มดำครับแห้ง กระบอกดำครับมีซึมอยู่ครับ ก็ใช้งานได้ แล้วก็ ที่ใส่น้ำมันไฮดรอลิกดำครับ แกน ไม่มีราวครับ แหนบครับ สุดยอดท่อครับแฟดสองซื้อมา ประมาณ สองพันแปดร้อย นี่แหละครับ บางฝุ่น คู่ครับไม่ได้เต็ม ไม่ได้เต็มพื้นครับ เป็นแบบคู่ ครับ ความสเปคกระบะนะครับก็กว้างสองเมตรยี่สิบ สูงหกสิบเซน ยาวก็สามเมตรแปดสิบครับ กระบะใหญ่ งานเมานี่จุใจใส่ ได้เยอะ เทออกนี่นึกว่ากองสิบล้อ ครับก็ ไปดูคันอีกคันหนึ่งครับ ก็กำลังล้างรถ ดูเครื่องครับ เอช โอ เจ็ด ซี เครื่องนี้ไม่มีเยิ้มนั่นนี่ ถ้ายกหัวได้ก็จะยกอยู่ แล้วก็เกียร์ครับ แอดรอบสอง เอช โอ ตัวกลางใหญ่ เฟืองท้ายก็ ฮีโน่ เฟืองเก้ารอบสอง เออเก้า เก้าสามเก้า ดุมดุมฮีโน่ ทนครับ ดำนี่ของนอกนั่นนี่ อ๋อสเปคกระบะคันนี้ก็เกือบเกือบคันนั้นครับ นี่ก็สองเมตรยี่สิบได้ความกว้าง ยาวก็สามเมตรแปดสิบ สูงนี่ก็หกสิบเซนครับ กระบะใหญ่ หม้อก๋วยเตี๋ยว หม้อลมก็สองหม้อ เบรกได้นาน หัวเดิมบางจากนอก หัวนอกทั้งสองคันเลยนะ มาตรรถไถก็ผลิตจากนอก ญี่ปุ่น เมดอินเจแปน ทั้งสามคัน สมบัติปู่ ก็มาดูข้างนี้ครับ ดูภายในหัว หัวเก่ง นี่ครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาด เดิมบางครับ เราเดิมๆเลย นี่ครับ ล้อหน้า ท่อถังน้ำมัน ครบ ใช้งานได้ปกติครับ เจ้าของดูแลดีรถดีมาก ก็มีแตกบ้างครับ มีบุบ ใช้งานนาน ครับก็จบการ คลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ